พี่ พี่เป็นยามอยู่ที่นี่เหรอเนี่ย หืม ถ้าฉันรู้ว่าพี่เป็นยามอยู่ที่นี่อ่ะ ฉันไม่มาสมัครงานที่นี่หรอกนะ แล้วอย่าไปบอกใครนะว่าพี่เป็นพี่ชายฉันอะไม่งั้นฉันอายคนอื่นแย่เลยอะ
พวกเราอ่ะไม่อยากจะใช้คำแรงกว่านี้หรอกนะ นี่พี่ลุง พี่อ่ะไม่เห็นจำเป็นต้องรวย ไม่จำเป็นต้องมีโทรศัพท์แพงๆใช้เลยเนี่ย ดูอย่างพี่น็อตสิเขาก็ไม่เห็นรวย ไม่ได้มีโทรศัพท์ใหม่ๆแพงๆใช้ อุ้ยโทรศัพท์
ยิน
เพิ่งซื้อมาเนี่ยเป็นรอยแล้วเนี่ยพี่น็อต
อืม
ดูสิ
เฮ้ยเคสใหม่ก็สวยนี่
นี่หนูก็เลยซื้อเคสมา
พี่มดจ้าเอากาแฟเหมือนเดิมนะจ๊ะ
ได้จ้ะน้องลุงนั่งก่อนนะจ๊ะ
จ้ะ สวัสดีจ้ะไอ
อ้าวสวัสดีจ้ะพี่ลุง
เป็นไงบ้างไม่ได้เจอกันตั้งยี่สิบสามชั่วโมง มิสอยู่มาก
จ้า
อุ๊ย ซื้อโทรศัพท์มาใหม่เหรอ
อ๋อใช่จ้ะ
อุ๊ยสวยจังเลยอะอยากได้บ้างจัง
อยากได้ก็ซื้อใหม่สิ บ้านรวยไม่ใช่เหรอ จะได้มีใช้เหมือนไอซ์ไง
ก็แค่โทรศัพท์เครื่องเดียวนะทำไมฉันจะซื้อไม่ได้ล่ะ ว่าแต่แกเถอะน็อตเห็นนั่งมองอยู่ตั้งนานเนี่ยซื้อได้หรือเปล่าล่ะ เอได้ข่าวว่าติดค่าเช่าบ้านอยู่ตั้งหลายเดือนไม่ใช่เหรอ
ทำไมพูดงั้นอ่ะพี่ลุง
ทำไม ฉันพูดไม่ถูกตรงไหนเหรอ ฉันก็เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าการที่เราพูดความจริงเนี่ย มันกลายเป็นเรื่องผิด
อ่าช่างมันเถอะ นะเดี๋ยวฉันขอตัวไปทำงานก่อนแล้วกันฉันกลัวสายอ่ะพี่น็อตไปไปทำงานกันเถอะ
อ้าว ฉันยังไม่ได้กินกาแฟเลย อะอะไรของพวกแกเนี่ย
กาแฟได้แล้วจ้า
จ้ะจ้ะจ้ะ โอ๊ย เดี๋ยวมาจ่ายนะ ทำงานก่อน พ่อสวัสดี
เหนื่อยไหมลูก เนี่ยพ่อทำกับข้าวไว้ให้ที่หลังบ้านนู่นน่ะ
เออพ่อ ลุงขอตังค์หน่อยดิ
เท่าไหร่ล่ะ
สองหมื่นห้าพ่อ
ฮะ อุ้ยตังค์ตั้งเยอะตั้งแยะลุงจะเอาไปทำอะไรลูก
พ่อพ่อไม่ต้องรู้หรอกพ่อยุ่งนะมันเรื่องของลุง
เงินเยอะขนาดนั้นน่ะพ่อจะไปหาที่ไหนมาให้ล่ะลูก
พ่อทำไมพ่อจะไม่มีให้เรา โอ้ย สรุปแล้วพ่อจะให้หรือไม่ให้เนี่ย
เออเดี๋ยวพ่อจะพยายามไปหามาให้ลูกให้ได้ก็แล้วกัน
ก็แค่นั้นเองต้องให้พูดอะไรตั้งเยอะ ไปแล้ว ร้อนจะไปอาบน้ำ
อร่อยไหมจ๊ะ
สบายดีไหมชัดเจน ขายดีไหมอ่ะ
สบายดีครับลุง ช่วงนี้ก็ขายได้เรื่อยๆอะฮะ ว่าแต่ทำไมวันนี้ลุงมาที่นี่ได้อะครับ
คือลุงเอ่อ
มีอะไรหรือเปล่าครับลุง
คือลุงมีเรื่องอยากจะรบกวนเจนนิดหน่อยอ่ะ
เรื่องอะไรครับ
ลุงอยากจะรบกวนขอยืมเงินสักสองหมื่นห้าได้ไหม
โหลุง ทำไมมันเยอะจังเลยอะครับ
นะแล้วเดี๋ยวลุงหามาคืนให้
อ่ะก็ได้ก็ได้ อ่ะนี่ครับเงิน นี่ถ้าลุงไม่ใช่พี่ชายพ่อผมนะ ผมไม่มีใครยืมง่ายๆนะครับ
ขอบใจเจนมากนะ พอดี ลุงเดือดร้อนอ่ะ ช่วงนี้สายลุงมันจำเป็นต้องใช้เงิน ลุงก็เลยต้องหาไปช่วยมันหน่อย
เอาอีกแล้ว ไม่รู้จักโต ลุงครับ บางทีอ่ะก็อย่าไปตามใจเขามาก ต้องให้เขาหาแล้วก็พยายามเอาเองบ้าง เขาจะได้รู้คุณค่าและความสำคัญของเงิน
ลุงไปรับปากกับแม่มันไว้ แล้วลุงมีลูกสาวคนเดียว ถ้าลุงไม่ช่วยเหลือมันอ่ะแล้วใครเขาจะช่วยเหลือมันล่ะลูก ลุงกลัวลูกลุงลำบาก ลุงขอบใจเจนมากนะ ที่ช่วยเหลือลุงอ่ะ
ครับลุง ไม่ไหว โตป่านนี้ยังขอเงินพ่ออีก
แม่ ผมจะไปทำงานแล้วอ่ะเดี๋ยวสาย ขอตั้งค์หน่อยดิ
แล้วที่เอาไปพันเมื่อวานหมดแล้วเหรอ
อุ้ยแม่ค่าเดินทางค่าน้ำมันมันแพงวันเนี้ย
เออก็รีบไป เดี๋ยวแม่โอนให้
ครับแม่ขอบคุณครับแม่สวัสดีครับ พี่น็อตครับ นี่เอกสารลูกค้าพี่ เออพี่ เมื่อวานอ่ะ ผมเจอพ่อพี่ลุงอ่ะลุงพัดอ่ะที่ตลาด เขาไปหาพี่ชายผมที่ตลาดด้วย น่าจะไปยืมเงิน
จริงเหรอวะ เขาไม่น่าจะเดือดร้อนอะไรนี่ ลูกสาวเขาก็ทำงานแล้วนี่
หรือว่าจะเป็นเรื่องโทรศัพท์เครื่องนั้นหรือเปล่าที่อยากได้อะโห ถ้าเป็นแบบเนี้ยสงสารลุงแกเขาเนาะ มีลูกเลี้ยงไม่โตคิดเกินตัว ไม่กลัวว่าใครจะลำบากแบบเนี้ย
ลูกสาวอ่ะทำตัวรวย คนที่ลำบากคือพ่อ
มาแล้ว
นี่พวกแก เย็นวันเนี้ยพาฉันไปซื้อโทรศัพท์หน่อยสิ เอาแบบเหมือนของไอ้ไอซ์เลยนะ ฉันอยากได้อะ
แล้วแกไปหาเงินมาจากไหนวะ ได้ไวจังเลย
เออพี่เมื่อวานอ่ะผมเห็นพ่อพี่ไปหาพี่ชายผมที่ชัดที่ตลาดไปทำอะไรอะ
ไม่รู้สิ พ่อก็คงไปจ่ายตลาดแล้วมั้งทำไม
นี่ลุงไม่ต้องมาโกหกหรอก เราเพื่อนกันนะเว้ย ฉันน่ะรู้ความจริงมาหมดแล้ว
เปล่านะ ไม่ได้โกหก
นี่พี่ลุง เลิกโกหกพวกเราเถอะ พวกเราอ่ะไม่อยากจะใช้คำแรงกว่านี้หรอกนะ นี่พี่ลุง พี่อ่ะไม่เห็นจำเป็นต้องรวย ไม่จำเป็นต้องมีโทรศัพท์แพงๆใช้เลยเนี่ย ดูอย่างพี่น็อตสิ เขาก็ไม่เห็นรวย ไม่ได้มีโทรศัพท์ใหม่ๆแพงๆใช้ มีพอมีพอกิน ไม่ได้ใช้เงินฟุ่มเฟือย ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน ไม่ได้ทำให้ใครลำบาก และที่สำคัญนะ เขาก็ไม่ได้ทำตัวเฟกเหมือนพี่ด้วย พวกเราอ่ะก็ยังคบพี่น็อตเป็นเพื่อนเลยใช่ปะ
ใช่
ฉันน่ะไม่อยากคบแกแล้วแหละ เพราะแกเป็น the cow forget the feet
หรือว่า
วัวลืมตีน
วัวลืมตีน
พวกเราไม่ชอบคนเฟกว่ะ มีเงิน มีตังค์ซื้อโทรศัพท์แพงๆ แล้วแกมีโทรศัพท์แพงๆแล้วไง ถ้าแกไม่มีเพื่อนอ่ะ
ใช่ งั้นเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันดีกว่าเนาะ
เรานี่รวมผมปะ
รวมสิสามคนหนึ่งสองสาม
ไปดีปะ
ใช่
พ่อจ๋า ลุงขอโทษที่ทำให้พ่อลำบากอะ ลุงทำตัวแย่ตอนนี้เพื่อนไม่คบแล้ว
ไม่ร้องนะลูก ไม่ต้องร้อง คนเราอะ ทำผิดแล้วรู้จักขอโทษอะ เพื่อนๆเขาก็ย่อมให้อภัยลูกแหละ ลูกลืมไปหรือเปล่าว่าลูกอะยังมีพ่ออยู่นะ พ่อยังรักลูก แล้วก็พร้อมที่จะให้อภัยลูกเสมอ
ลุงขอโทษพ่ออีกครั้งนะ
ไม่เป็นไรลูก
ขอบคุณพ่อด้วย ที่ผ่านมา พ่อต้องยอมลำบากเพื่อลุงมาตลอดเลยอะ
ไม่เป็นไรลูก
ลุงทำตัวแย่มากเลยอะพ่อ ลุงไม่เคยคิดว่าพ่อจะต้องลำบากแค่ไหนพ่อลุงขอโทษ
ลุง ถึงลูกอาจจะทำตัวแย่ นิสัยจะเป็นยังไง พ่อก็รักลูกเสมอ ลูกก็คือลูกนะลูก
ลุงขอโทษพ่อ ลุงก็รักพ่อค่ะ
เออบอม แม่เตรียมข้าวไว้ให้หนูแล้วนะอยู่หน้าบ้านนะลูกอย่าลืมเอาไปกินด้วยล่ะ
ครับแม่
เอาพี่บอมจะไปทำงานแล้วเหรอ
ใช่
เออ พี่บอมอืมฉันขอยืมเงินสักห้าพันดิ ได้ข่าวว่าเงินเดือนพี่เพิ่งออกอ่ะ
เงินเดือนออกก็จริง แต่พี่ก็ต้องมีภาระรายจ่ายหลายอย่าง
นี่เราสองคนอ่ะเป็นพี่น้องกันนะอย่างงกนักเลย
เออ ก็จริงของน้องมันพูดนะไอ้บอม
อืม
เองจะงกไปทำไมฮะ ให้น้องมันยืมไปเถอะ
อืม
เดี๋ยวมันก็คืนเองแหละเออไม่เข้าใจเลยเองเนี่ย
ใช่ไหมแม่
ไอ้
เออ
แกก็เรียนจบตั้งนานแล้วทำไมไม่ออกไปหาเงิน ไปหางานทำวะจะได้มีเงิน
นี่ก็เงินที่ฉันยืมพี่เนี่ยฉันจะเอาไปซื้อเสื้อผ้าเพื่อจะไปสมัครงานไงฉันอะต้องมีเสื้อผ้าดีๆใส่
ที่มีตอนนี้ก็ใส่ๆไปก่อนเถอะ
โอ้
พอมีเงินก็ไปซื้อมาใหม่
พี่ พี่นะเป็นแค่ยามใส่ เสื้อผ้าอยู่แค่ชุดเดียวเนี่ยจะไปเข้าใจอะไรฮะ ฉันนะจะไปสมัครเป็นผู้จัดการ ฉันน่ะต้องแต่งตัวให้ดูดีมีภูมิฐานทางสังคมอ่ะเพราะงานที่ฉันจะไปสมัครเนี่ยมันระดับผู้บริหารเลยนะคะ พ่อแม่จะต้องภูมิใจในตัวฉัน
อืมใช่ลูกใช่ใช่ใช่แต่ว่าแม่มือเลอะนะเออก็จริงของน้องมันพูดนะไอ้บอม
ใช่ไหมแม่ อืม
ให้ให้น้องมันไปเถอะ อีกอย่างตำแหน่งของน้องน่ะเป็นถึงระดับท่านผู้จัดการเลยนะเว้ย อืมต้องใส่เสื้อผ้าสวยๆไม่ใช่เป็นยามเหมือนแก
อ้าวแม่ เป็นยามแบบผมแล้วมันผิดตรงไหน ทุกวันนี้อาชีพนี้แหละที่เลี้ยงปากเลี้ยงท้องคนในครอบครัวทั้งแม่ทั้งน้อง แล้วผมก็
นี่ เองจะมาล้ำเลิกบุญคุณกับฉันเหรอฮะ
อืม
ให้ให้น้องมันยืมไปเถอะอย่างงกนักเลยเดี๋ยวมันก็คืนเองนั่นแหละ
อืม
โอ้ย
แค่ห้าพันเองอะพี่บอม นะ ฉันยืมก่อน
งกอะไรนักหนาไม่เข้าเรื่อง
นะฉันได้งานฉันรีบคืนเลย
ทั้งเนื้อทั้งตัวก็เหลืออยู่ห้าพันเนี่ย
ฉันยืมก่อนนะพี่บอมนะ
แม่ก็เป็นซะอย่างเงี้ย
เออเดี๋ยวน้องเมื่อคืนแหละคิดอะไรมากไปไปไปรีบไปทำงานเดี๋ยวมันจะสายนะข้าวแม่เตรียมไว้หน้าบ้านแล้ว
ครับไปกับแม่
เออ
ขอโทษนะคะ
ครับ
เอ้า นี่พี่พี่เป็นยามอยู่ที่นี่เหรอเนี่ย อืมถ้าฉันรู้ว่าพี่เป็นยามอยู่ที่นี่อ่ะฉันไม่มาสมัครงานที่นี่หรอกนะแล้วอย่าไปบอกใครนะว่าพี่เป็นพี่ชายฉันอะไม่งั้นฉันอายคนอื่นแย่เลยอะ
อ้าว แล้วทำไมอ่ะ
ก็ดูพี่สิเป็นแค่ยามกระจอกกระจอกแบบเนี้ย แล้วดูฉันมันคนละระดับกันนะพี่ฉันเป็นถึงผู้จัดการนะ อุ้ย อุ้ยพี่แล้วพี่อ่ะอย่าไปบอกใครนะ ว่าเป็นพี่น้องกับฉันอ่ะ ฉันคงต้องเอาหน้ามุดดินหนีแน่เลยอ่ะ อายเขาตายเลยเนี่ย
สวัสดีครับพี่ยาม
อ้าว สวัสดีครับคุณบอส
สวัสดีครับ อ้าว มาทำงานวันแรกเนี่ยรู้จักกับพี่ยามแล้วเหรอ
เปล่าหรอกค่ะฉันไม่ได้รู้จักหรอกค่ะฉันแค่มาถามทางค่ะ
อ๋อครับถ้ารู้จักเนี่ยก็ไม่แปลกหรอกนะครับเพราะว่าพี่ยามเนี่ย แกก็เป็นคนดีมีอัธยาศัยที่ดี
อ๋อค่ะ
อ่าแล้วนี่ก็เที่ยงแล้วเดี๋ยวเราไปหาอะไรทานกันดีกว่านะครับ
อืมแล้วแถวนี้มีร้านอาหารอะไรหรูๆอร่อยๆไหมคะ
เอ่อทานง่ายๆก็ได้นะครับผมกินง่าย
ไม่ได้แล้วค่ะ ฉันมาทำงานวันแรกอ่ะก็ต้องกินอะไรหรูๆเลี้ยงพนักงานที่นี่หน่อยนะคะ
ๆอ๋องั้นพี่ยามครับไปด้วยกันไหมครับ
โอ้ยไม่ต้องดีกว่าค่ะ
เอาทำไมล่ะครับ
อืมฉันว่านะ เราไม่ต้องชวนเขาหรอกค่ะ คือเราอ่ะมันระดับผู้บริหารนะคะคุณมอส จะให้ยามไปนั่งร่วมโต๊ะอาหารด้วยเนี่ยมันจะดูไม่ดีอะค่ะมันไม่สมฐานะนะคะ
ก็ได้ครับ ไปกันดีกว่าครับ
ค่ะไปค่ะ
อาบอม
แม่
เอ็งย้ายทำงานจากที่นู่นมาที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ เออแต่ก็ช่างเถอะเนี่ยเห็นน้องมันบ้างไหม แม่เดินตามหาทั่วบริษัทไม่เห็นมันเลยน่ะเนี่ยแม่ซื้อของฝากมาให้น้องน่ะ เห็นไหมลูก
แม่ อายมันโตเป็นผู้ใหญ่แล้วอีกอย่างตอนนี้มันก็มีหน้าที่การงาน และตอนนี้มันก็ออกไปทานข้าวข้างนอกบริษัท เออไหนๆแม่ก็เอามาแล้วผมกินเองก็ได้แม่
เอ้ยไม่ได้หรอกเนี่ยของโปรดน้องแม่ซื้อมาให้มัน ไม่เป็นไรหรอกแม่รอมันได้
ร้านนี้ฉันว่าอร่อยดีนะคะ
อืมอร่อยมากๆเลย
เฮ้ยเอ้ยเราไปก่อนดิอายมาเลยเหรอลูก
แม่มาทำไมเนี่ย
ก็แม่เป็นห่วงแกไง แกทำงานวันนี้วันแรกแม่ก็จะมาแสดงความยินดีกับแกและก็แม่ซื้อของโปรดเองมาให้ด้วยนะเนี่ยดูสิ
ฉันไม่กินหรอกแม่ เอากลับไปเลย เดี๋ยวไว้คุยกันที่บ้านนะ
อ้าวนี่แม่คุณเหรอครับทำไมไม่แนะนำให้ผมรู้จักเลย
อ๋อ
สวัสดีครับคุณแม่
ดีจ้ะ
เปล่าหรอกค่ะ พอดีป้าแถวบ้านนะคะ แกไม่มีลูกไม่มีหลาน เห็นใครอ่ะก็คิดว่าเป็นลูกเป็นหลานไปหมดแหละค่ะ ก็เลยเอาข้าวมาให้นี่แหละค่ะ
เหรอครับ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับตามสบายครับ
อืม อ๋อเชิญค่ะ
ไอ ทำไมแกพูดกับแม่แบบนี้ฮะ
ไม่เป็นไรหรอกลูก วันนี้อากาศคงจะร้อนทำงานวันแรกนะลูกไม่เป็นไรนะลูกนะ อ่ะลูกของโปรดหนูไงลูกอ่ะ
ก็บอกว่าไม่กินไง
มันจะเกินไปแล้วนะไอ
แล้วพี่มาเสือกอะไรด้วยฮะ อยู่บ้านน่ะ พี่เป็นพี่ชายฉันก็จริงนะ แต่อยู่ที่เนี่ยฉันเป็นผู้จัดการ ฉันจะไล่พี่ออกตอนไหนก็ได้
ลูก ใจเย็นนะลูกนะมีอะไรค่อยๆคุยกันก็ได้
ทำไม โกรธเหรอ กำมือทำไม
นี่ เสียงดังเอะอะโวยวายอะไรกันคะคุณอาย
อ๋อ ท่านประธาน เปล่าหรอกค่ะ พอดีป้า มาเดินเพ่นพ่านแถวนี้ค่ะ ไม่รู้ว่ายามเนี่ย ปล่อยเข้ามาได้ยังไงอะค่ะ ละเลยหน้าที่แบบเนี้ย ท่านประธานต้องไล่มันออกนะคะ
ได้ค่ะ ฉันจะไล่ออก
ไล่เลยค่ะ
แต่ว่าไล่คุณออกนะคะคุณอาย
ทำไมอะคะ ทำไมไล่ฉันออกทำไมอะคะ ฉันทำอะไรผิด เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคะ
นี่ ทำไมฉันจะต้องเข้าใจผิดด้วยล่ะคะ คุณคิดว่าฉันไม่รู้หรือไง ว่าผู้หญิงที่ยืนอยู่ตรงหน้าเนี้ยเขาคือใคร ผู้หญิงที่ยืนอยู่ตรงหน้าเนี้ยเขาก็คือแม่บังเกิดเกล้าของคุณไงคะ ส่วนไอ้ยามที่คุณรังเกียจนักรังเกียจหนาเนี่ยเขาก็คือพี่ชายแท้ๆของคุณไง ฉันเนี่ยผิดหวังในตัวคุณมากๆเลยนะคะ
ทำไมท่านประธานถึงรู้ล่ะคะ รู้ได้ยังไงคะ
นี่คุณอาย คุณคิดว่าฉันโง่ขนาดนั้นเลยเหรอ คุณเห็นเขาบนหัวฉันไหมคะ ฉันจะบอกอะไรให้คุณรู้ไว้นะ เชิญค่ะ เอ้าพี่บอมว่าไงคะ
พอดีผมมีเรื่องอยาก จะรบกวนและขอร้องเจ้านายครับ
อ๋อได้ค่ะ ว่าแต่ เยอะไหมคะ
อืมก็พอสมควรครับ
งั้นเดี๋ยวพี่บอมนั่งก่อนเลยนะคะ ถ้าคุยกันยาว เชิญค่ะ
ครับ
ว่ามาได้เลยนะคะ
คือว่าน้องสาวผมจะมาสมัครงานที่นี่นะครับ
อืม ค่ะ
ผมอยากขอร้องให้เจ้านายรับน้องผมเข้าทำงานได้ไหมครับ พอดีน้องสาวคนนี้เป็นน้องสาวแท้ๆของผมเลย และก็เป็นน้องสาวที่แม่รักมากกว่าผม ผมอยากให้น้องสาวได้ทำงานที่นี่ แม่จะได้ภูมิใจนะครับ
อืม ก็ได้ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวฉันขอพิจารณาอีกทีนึงนะคะ แล้วฉันจะแจ้งไป ว่าแต่น้องสาวพี่บอมเนี่ยชื่ออะไรล่ะคะ
ชื่อน้องอายครับ
อายนะคะ โอเค ยังไงพี่บอมก็ส่งเอกสารมาให้อายได้เลยนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่จริงอ่ะ ฉันไม่เชื่อ จะเป็นไปได้ยังไง ที่ฉันทำงานที่เนี่ย ก็เพราะว่าความสามารถของฉัน แล้วก็โปรไฟล์ของฉัน
นี่คุณอาย เรื่องมันก็เกิดขึ้นขนาดนี้แล้วอ่ะ คุณควรจะกระจ่าง แล้วก็ยอมรับมันสักทีนะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ฉันเนี่ยผิดหวังในตัวคุณมากเลยนะคะคุณอาย ไม่คิดเลยว่าคุณกับพี่ชายของคุณเนี่ย จะต่างกันขนาดนี้ แล้วฉันก็คงให้คุณทำงานร่วมกับฉันต่อไม่ได้แล้วล่ะค่ะ ฉันเสียใจด้วยนะคะ ส่วนคุณก็ไม่ต้องพูดอะไรอีกนะคะ คุณบอมคะ ฉันจะให้คุณทำงานตำแหน่งนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวคุณไปเปลี่ยนชุดมานะคะ เพราะว่าฉันจะเลื่อนตำแหน่งให้คุณ คุณแม่คะ คุณแม่ต้องภูมิใจในตัวคุณบอมนะคะ เพราะว่าคุณบอมอ่ะเขาเป็นคนที่ทำงานดี ขยันซื่อตรง อดทนมีวินัย และที่สำคัญนะคะ เขาไม่เคยทำให้บริษัทของเราผิดหวังด้วย
ค่ะ ฉันเข้าใจแล้วค่ะ
ส่วนคุณอาย คุณออกไปได้แล้วค่ะ
ท่านประธาน
คุณบอมคะ ฉันขอให้คุณทำอาชีพนี้ เป็นครั้งสุดท้ายนะคะ ส่วนคุณอาย เชิญค่ะ เดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะคะ
นี่ ที่ฉันตกงานอ่ะ ก็เพราะพี่คนเดียวเลยนะ
อาย อายลูก